วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งจัดกิจกรรมสำคัญนะครับนั่นก็คือกิจกรรมที่เผยแผ่ผลงานเป็นการเผยแผ่ผลงานการดำเนินงานตามโครงการ อย่างน้อยสองโครงการวันนี้ก็คือหนึ่งโครงการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ และก็โครงการพัฒนา โรงเรียน ปฐมวัยนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งเกิดจากการที่พวกเราได้ดำเนินการโครงการ ตามขั้นตอน ได้ครบรอบผลของการดำเนินงานสิ้นปีซึ่งวันนี้มีกิจกรรมสถานศึกษาโรงเรียนคุณภาพทั้งห้าโรงเรียนนะครับมาแสดงนวัตกรรมผลงานของครูของนักเรียนและก็ผลสำเร็จเกิดจาก การจัดการเรียนการสอนตามแนวทางโรงเรียนคุณภาพซึ่งบรรลุผลนะครับมีชิ้นงานมีนวัตกรรมมีบูธมาแสดงงานซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านทั้งหลายได้เยี่ยมชมครับ เป็นสินค้าของโรงเรียนหรือยังครับ
อันนี้เป็นสินค้าของโรงเรียนแล้วค่ะเพราะเราผลิตขึ้นมาเองค่ะ
แล้วแล้วแล้วหนูคิดว่าเป็นประโยชน์ไหมสินค้าพวกนี้เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนยังไงครับ
เป็นประโยชน์
มีสองเครื่อง แล้วนั่นมีสองตัว
ค่ะ เวลาไปแข่ง แยกแข่งทีละคนค่ะผอก็ได้รางวัลมาทั้งเหรียญเงินทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ กิจกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ
อันนี้
เป็นการผสมสีแล้วก็มา มา
แป๊บเดียว
ออกแบบเป็นถุงนมเก่า ที่ทำความสะอาดแล้วนะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างดีแล้วก็ มาตัดกระบวนการพวกนี้นักเรียนเป็นคนทำจุดเน้นของโรงเรียนคุณภาพ
ใช่
นะครับจุดเน้นโรงเรียนคุณภาพที่สำคัญ ตัวหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบทำให้โรงเรียนมีความเข้มแข็งในการพัฒนาก็คือการสร้างเครือข่าย นอกจากการที่มีภาวะผู้นำทางการบริหาร ครูบุคลากรที่มีความสามารถในการทำงาน นะครับแล้วก็หลักสูตรนะหลักสูตรในการพัฒนาอย่างที่เห็นนี่ต้องผ่านหลักสูตร นะครับและที่สำคัญก็คือเกิด ชิ้นงานผลงานโดยนักเรียนหวานนะครับลองดูว่าเทียบกันนะครับ ลองดูนะครับ
ตอนนี้ก็มาเริ่มมาทำเค้ก
อืมหวานขึ้นนะครับหวานขึ้นฮะแท้ที่จริงแล้วคุณภาพที่ทำมันคือคุณภาพการศึกษาคุณภาพการศึกษาก็คือเด็ก เขาต้องทำด้วยความหนึ่งเขาทำด้วยกับมือนะ สองเขาเขาชอบเขาชอบนะครับ อ่าถ้าชอบแล้วมันอาจจะต่อยอดไปยังอนาคต ที่เขาจะไปทำเป็นอาชีพได้ ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นนิทรรศการนะครับที่โรงเรียนคุณภาพทั้งห้าโรงเรียนนะครับ และก็โรงเรียนคุณภาพ การการศึกษาปฐมวัยทั้งห้าโรงเรียนแล้วก็ คุณครูอีกสามท่านได้มาแสดงผลงานก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจของ ผลิตภัณฑ์ของโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ที่ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการแสดงผลงาน ซึ่งซึ่งก็มีหลายโครงการนะครับอันนี้แค่แค่สองโครงการครับที่เราดำเนินการมามีมีหลายโครงการนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น ตัวชี้วัดสำคัญว่าเขตพื้นที่ของเราได้พัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพเกิดสัมฤทธิผลในการปฏิบัติงานนะครับซึ่งคาดว่าในปีการศึกษาต่อไปหรือปีงบประมาณต่อไปสำนักงานเขตก็จะได้มีการพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นครับสวัสดีครับ